กลับมาตามประเด็นของคุณเมธีกันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะคุณเมธีเนี่ยเมื่อวานเนี่ยไปเข้าพบท่านอธิบดี
เมื่อวาน แถลงใหญ่เลย
DSI คุณธาริศเพ็งดิตสาเหตุที่ไปเข้าพบเนี่ยนะคะเพราะว่าอย่างนี้ค่ะไปร้องเรียนว่าไปถูกคุณจตุพรพรหมพันธ์สสจากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำนปชโทรศัพท์มาข่มขู่ให้เลิกเป็นพยานคดีก่อการร้ายนะคะคือคุณเมธีเนี่ยเขาเป็นผู้ต้องหาในคดีมีอาวุธสงครามของทางราชการไว้ในครอบครองแล้วก็เป็นพยานในคดีก่อการร้ายอยู่ภายใต้การคุ้มครองความปลอดภัยของทางกรมสอบสวนคดีพิเศษด้วยไปร้องทุกข์ต่อท่านอธิบดีสัก15นาทีเสร็จแล้วก็ออกมาแถลงข่าวนะคะอ้างว่าถูกนายจตุพรเนี่ยโทรศัพท์ข่มขู่ทำร้ายบอกว่าทรยศคนเสื้อแดงต้องการให้
ครับ
DSI ร้องขอต่อศาลเพื่อขอให้ถอนประกันนายจตุพรด้วยก็คือพอมาร้องเรียนอธิบายให้นักข่าวฟังเสร็จปุ๊บว่ามาร้องเรียนอะไรแล้วทีนี้ก็ออกแนวแฉเลยนะคะว่านายจตุพรนี่มีพฤติกรรมที่ผ่านมาช่วงของการชุมนุมและหลังการชุมนุมเป็นอย่างไรบ้างไปฟังเสียงของคุณเมธีอมรวุฒิกุลเลยค่ะ
วันนี้นี่ผมมาที่กรมสอบสวน DSI นี้ก็เพราะว่า นายจตุพรนะครับโทรไปข่มขู่ผมนะครับ ว่า จะตามล่าผม จะตามฆ่าผม จะทำให้ผมไม่มีแผ่นดินจะอยู่ นะครับประเด็นที่สองคือบอกว่าผมเป็นคนทรยศคนเสื้อแดง ผมถามหน่อยนะครับว่าตั้งแต่ผมโดนควบคุมตัวโดนกักขัง อยู่ในค่ายทหารเนี่ย ผมเคยออกมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับการเมืองไหมครับ คุณณัฐวุฒิก็บอกแล้วว่าผมเนี่ยไม่ใช่แกนนำผมเป็นอิสระ ผมอยากจะมาก็มาเวลาผมเห็นด้วยว่าวิธีนี้ของเสื้อแดงถูกต้องผมก็สนับสนุน ถ้าไม่ถูกต้องผมก็ไม่ไปผมก็ไม่สนับสนุนผมมีสมองผมมีจุดยืนของผมเอง ผมเนี่ยไปนอนปกป้องพี่แดงนะครับทุกคืนนะครับ และบอกว่าจะให้น้องเดียมาฟ้องผมผมฟังแล้วขำมาก ระหว่างคนที่ไปด่าพ่อเขาเป็นหมูเป็นหมาเป็นหมาเน่าเป็นของปลอม นึกรู้ว่าน้องเดียเขาไม่รู้เขาไม่เห็นเขาไม่ได้ยิน ตอนนี้เนี่ยแกนนำเนี่ยไม่มีแล้วครับเสื้อแดง รู้สึกตัวไว้บ้าง คนเสื้อแดงเขาไม่เอาแกนนำแล้วครับมีแต่แกนนอนเขารู้ว่าแกนนำเนี่ยสู้แล้วรวย สู้แล้วรวยจริงหรือเปล่า นายจตุพรเนี่ยมีแผลเยอะแยะมากมายผมอยากจะให้นายจตุพรเนี่ยกลับไปนะครับไปดูแลเมียหลวงให้ดี คุณไปทำลุ่มล่ามอะไรเนี่ยตรงชายหาด ที่ไม่ใช่เมียคุณน่ะ คนเสื้อแดงเป็นร้อยเป็นพันคนเขาเห็นนะครับ และเงินบริจาคคนเสื้อแดงเงินบริสุทธิ์ทั้งนั้น คุณไปโกงเงินแบบนี้ได้ยังไงหรือจะปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็น เรื่องเงินบริจาคคนเสื้อแดง68 ล้าน มีคุณ3 คนเท่านั้นที่รู้ปฏิเสธไหมครับแต่คนเสื้อแดงไม่น้อยนะครับผมเชื่อว่าคนที่รู้ข้างในลึกๆเนี่ยจะรู้ดีว่า เงินมันอยู่ที่ไหนและหายไปไหน
คุณจตุพรพูดถึงเรื่องเงิน 68 ล้านบาทเนี่ยนะคะว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องรู้เรื่องเงินบริจาคทั้งหมด 3 คนนายจตุพรก็รู้อย่างที่บอกเนี่ยตอนนี้เงินทั้งหมดถูกโกงโดยคนที่เก็บเงินไว้หนีไปอยู่ประเทศมาเลเซียแล้วคนเสื้อแดงต่างก็รู้ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนถ้าไม่ได้โกงก็ควรเอาหลักฐานมาพิสูจน์เปิดเผยกันไม่ใช่ให้ญาติเป็นผู้เก็บเงินแล้วหลบหนีไปนะครับนอกจากนี้ในการแถลงข่าวเนี่ยนายเมธีเขาท้าด้วยนะท้าให้นายจตุพรเนี่ยออกมาสู้กันตัวต่อตัวใช้ถ้อยคำว่ากล่าวเปรียบเทียบนายจตุพรอย่างรุนแรงนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าพูดไปถึงเรื่องความสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาสรุปแล้วคุณจตุพรเนี่ยโดนไป2เรื่องหนักๆที่คุณเมธีพูดเมื่อวานคุณเมธีพูดในรอบหนึ่งเสร็จแล้วพอตอนบ่ายค่ะเป็นคุณจตุพรเนี่ยแถลงตอบโต้คุณเมธีบอกว่านายเมธีเดินทางไป DSI ร้องขอให้ยื่นเรื่องต่อศาลเพื่อให้เพิกถอนประกันอ้างว่าตนโทรศัพท์ไปขู่เอาชีวิต นายจตุพรบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนายธาริศก็ยังโง่ซ้ำซากนะคุณจตุพรพูดอย่างนั้นไปเชื่อนายเมธีโดยไม่ตรวจข้อมูลข้อเท็จจริงก่อนที่อ้างว่าตนโทรศัพท์ไปขู่ฆ่าก็ขอบอกว่าชาตินี้ทั้งชาติไม่เคยโทรศัพท์ไปก็เห็นไปป้วนเปี้ยนหลังเวทีมาขอขึ้นเวทีก็ให้ขึ้นไม่เคยคุยด้วยแม้แต่ครั้งเดียวซะด้วยซ้ำส่วนที่นายเมธีออกมาท้าตีท้าต่อยอยากบอกว่ากลัวจนตัวสั่นหมดแล้วจะขู่ใครให้ดูหน้าคนซะบ้างเดี๋ยวนี้ hardcore ไม่น่ากลัวเท่า hard ควายแล้วนะคะตอบโต้กันโอ้โหถ้อยคำแต่ละคน DSI ปล่อยให้คนอย่างนี้มาท้าตีท้าต่อยได้อย่างไรมีแค่เมื่อวันที่10ตุลาที่ผ่านมาประมาณบ่ายโมงมีผู้หญิงชื่อจ๊าบอ้างว่าสนิทกับนายเมธีโทรมาหาแล้วต่อว่าไปด่านายเมธีทำไมเรื่องที่ไปต่อว่านักแสดงหญิงคนหนึ่งขอบอกว่าเรื่องอย่างนี้อย่าว่าแต่เสื้อแดงเลยเป็นผู้ชายเป็นคนยังไม่ได้เลยที่ไปกินในที่ลับแล้วมาขายในที่แจ้งผู้หญิงคนนั้นยังบอกว่าถ้าไม่หยุดเดี๋ยวจะแฉเลยตอบโต้ไปตามสไตล์บอกว่าเชิญเลยนะคะไปฟังเสียงของการตอบโต้จากคุณจตุพรและแน่นอนละค่ะประเด็นเรื่องของเงิน68ล้านบาทแล้วก็เรื่องของผู้หญิงที่พูดถึงด้วย
ที่ถูกยิงหัวเนี่ยครับ เกิดมาชาตินี้ชาติเนี่ย ผมไม่เคยโทรศัพท์คุยกับนายเมธี ที่รู้จักไปป้วนเปี้ยนอยู่ข้างเวที แล้วก็เป็นดารามาร่วมชุมนุม ก็ขอขึ้นเวทีก็ให้ แต่ไม่เคยได้ใช้โทรศัพท์ระหว่างกัน และหลังจากที่นายเมธีถูกจับคดีปล้นปืนและคดีก่อการร้าย ในขณะที่มีการชุมนุม และผมไปได้บันทึกคำให้การของนายเมธี3 ครั้ง ที่ใส่ร้าย เสแดงลูกน้องเสแดงและแกนนำคนเสื้อแดง เสแดงที่ถูกยิงหัวเนี่ยครับส่วนหนึ่งมาจากคำให้การของนายเมธีนี่แหละ และถ้า DSI ออกมาปฏิเสธผมก็จะนำข้อเท็จจริงอันนี้นำมาเปิดเผย เพราะเดือดร้อนกับผมโดยตรง เพราะฉะนั้นผมก็บอกกับพรรคพวกว่า คนที่ทรยศนั้นอย่าคิดที่จะแม้จะคิดจะคุยด้วย เจอก็ขยะแขยงชิงชัง
8 ล้านคุณจตุพรน้ำเสียงฉุนเลยนะใครไปโกงเงินบริจาคอย่าว่าเป็นมนุษย์เลยเป็นหมายังไม่ได้บอกคนใกล้ชิดแกนนำนปชโกงเงิน68 ล้านบอกว่านายจตุพรรู้เห็นด้วยอยากให้พูดมาให้ชัดเงินก็ไม่ได้มี68 ล้านอย่างที่อ้างมีแค่37 ล้านเป็นค่าอาหารเครื่องเสียงช่วยเหลือต่างๆใช้หมดตั้งแต่ช่วงชุมนุมแล้วนะคะนักข่าวถามถึงเรื่องของคลิปเสียงนะที่อ้างว่ามีคลิปเสียงสนทนาระหว่างตัวเองกับนายเมธีที่เคยโทรไปข่มขู่นายจตุพรบอกเปิดออกมาเลยจะได้แข่งกับคลิปธัญญานี่ตามข่าวบันเทิงอยู่เหมือนกันนะคะจะได้แข่งกับคลิปธัญญายืนยันว่าชาตินี้ไม่เคยทำนักข่าวอยากรู้เรื่องนี้ค่ะเรื่องไปมีอะไรกับผู้หญิงที่ชายหาดนายจตุพรนี่สีหน้าทะมึงทึงน้ำเสียงดุดันตอบว่าที่ว่าผมไปมีอะไรกับใครที่ชายหาดใครทำอะไรเลวทรามต่ำช้าก็พูดมาสิคนอย่างผมไม่กล้าทำบัตรสีบัตรเถลิงอีกสักพักเดี๋ยวก็ออกมาบอกว่าผมไปมีอะไรกับใครบนต้นมะพร้าว ตอบโต้เป็นประเด็นประเด็นไป
นี่ฮะก็เมื่อวานชี้แจงก็โหหลายเรื่อง
ค่ะ
หลายมิติเหมือนกันนะครับ
ค่ะ